สวัสดีค่ะ皆さんこんにちはเรโกะเมียว เปิดคลิปกันนะคะจากในวัดเลยเพราะว่าธีมของคราวนี้นะคะคือการทำบุญออกพรรษานั่นเองและตอนนี้เราก็วาร์ปกันจากกรุงเทพนะคะมาอยู่กันที่จังหวัดหนองคายแล้วค่ะที่อำเภอศรีเชียงใหม่ฟังแล้วก็น่าแปลกใจนะว่าเป็นหนองคายแต่ทำไมมีคำว่าเชียงใหม่ด้วยนะคะน่าจะมีประวัติแหละเอาเป็นว่าเรามาครั้งนี้ที่นี่ครั้งแรกเลยนะคะวันนี้ก็เตรียมสังฆทานมาด้วยนะคะเดี๋ยวจะไปทำบุญเอาฤกษ์เอาชัยกันก่อนนะคะที่วัดหินหมากเป้งนะคะจังหวัดหนองคายนั่นเองซึ่งทริปนี้ก็จะได้แวะหลายวัดเลยนะคะแล้วก็เดี๋ยวคืนนี้จะได้ดูบั้งไฟพญานาคด้วยเป็นครั้งแรกในชีวิตเลยนะคะพาคุณพ่อคุณแม่มากัน3คนนะคะเอาล่ะก่อนอื่นไปเอาฤกษ์เอาชัยทำบุญกันค่ะจริงๆทริปนี้ก็เดินทางมาเป็นวันที่3แล้วนะคะเพราะว่าเราใช้วิธีขับรถจากกรุงเทพขึ้นมาค่ะรอบนี้ไม่ได้นั่งเครื่องเรามาเช่ารถนะผ่านโคราชผ่านขอนแก่นพักขอนแก่นคืนนึงแล้วก็ขึ้นมาที่อุดรแล้วเนี่ยวันนี้จากอุดรก็มาที่หนองคายนี่แหละค่ะช่วงออกพรรษาช่วงบั้งไฟเนี่ยที่พักในหนองคายเต็มหมดทั้งจังหวัดเลยก็เลยพักที่อุดรแล้วก็ใช้วิธีขับมาเที่ยวแล้วก็ขับกลับไปนอนอุดรนี่แหละค่ะแต่ก็ไม่ไกลนะประมาณชั่วโมงเดียวเองโอเคอยู่วัดแบบธรรมชาติมากติดแม่น้ำโขงเลยอ่ะ
ก็เนี่ยพ่อ
เฮ้ยแล้วนั่นฝั่งลาวคือใกล้มากอ่ะ
บอกอยู่ไง ก็พ่อบอกแล้วพ่อมากุฏิท่านริมแม่น้ำโขงเลย
คือพ่อเคยมาตอนหลวงปู่เทศท่านยังอยู่ใช่ไหมพระอาจารย์ชื่อดังของที่นี่ชื่อหลวงปู่เทศนะคะซึ่งท่านเสียไปแล้วใช่ไหมพ่อ
ใช่ครับ
คิดว่าหลายคนที่ดูอยู่น่าจะไม่เคยมาเหมือนกันเปิดโลกไปด้วยกันโอ้บรรยากาศดีมากพ่อเหมียวลูก
ท่าน เนี่ยเดี๋ยวต้องสังเกตสิ พอริมน้ำเนี่ย
อุ้ยพ่อเขาจุดปืนทำไมอะพ่ออ๋อเขาจุดพลุใช่ไหมแบบเหมือนงานบุญใช่ไหมตรงโน้นเหมือนจุดชมที่ยื่นมาในน้ำใช่ไหม
และ น่าจะเป็นกุฏิท่านเก่าท่าน
อ๋อเออฝั่งลาวยิงปืนจริงด้วยอ่ะยิงทำไมอะ ประวัติหินหมากเป้งหินหมากเป้งเป็นชื่อหิน3ก้อนซึ่งตั้งเรียงกันอยู่ตรงนี้มีลักษณะคล้ายตุ้มเครื่องชั่งทองคำสมัยเก่าหมากเป้งเป็นภาษาของภาคนี้ค่ะคนเฒ่าคนแก่ก็คือเล่าว่าหินหมากเป้งก้อนที่1เป็นของหลวงพระบางก้อนที่2เป็นของแบงกอกก้อนที่3เป็นของเวียงจันทร์อยู่ฝั่งนู้นและในอนาคตจะมีกษัตริย์ทั้ง3นครมาสร้างให้เจริญอย่างนี้นี่เอง นี่คือหินก้อนที่1นะหมากเป้งก้อน1หมากเป้งก้อน2และก้อน3อยู่นู่นอ๋อเป็น3ก้อนจริงๆด้วยอ่ะมีแต่โบราณนานมาระหว่างหิน2กับ3นะคะเขามีเป็นเหมือนแบบว่าพื้นกระจกด้วยเราไปยืนเหนือแม่น้ำโขงกันค่ะถอดรองเท้าก่อน 靴下がふなしい。
คือจากตรงนี้นี่เป็นจุดชมวิวแม่น้ำโขงที่ดีมากเลยนะคะเนี่ยเป็นหินธรรมชาติก้อนใหญ่มาก มียื่นลงไปให้ชมได้ด้วย แล้วก็ฝั่งนู้นคือแบบถือว่าไม่ไกลเลยนะ ความห่างนี่คือแบบว่าเมื่อเทียบกับความเป็นชายแดนข้ามไปเป็นประเทศนู้นแล้วเนี่ยถือว่าใกล้มากเลยนะคะ แล้วไม่รู้เป็นความบังเอิญหรือเปล่าก็คือพอเป็นฝั่งนู้นปุ๊บเนี่ยตรงข้ามกับวัดพอดีอันนี้น่าสนใจมากเลย ไม่รู้เขาจงใจหรือเปล่า และนี่เท่าที่สังเกตนะคะก็คือริมแม่น้ำบริเวณนี้ค่ะ จะไม่เป็นทรายเนาะแต่จะเป็นลักษณะเหมือนกับแบบโขดหินขึ้นมาแล้วขึ้นไปยืนได้ด้วยอ่ะเท่ไปอีกแบบ เดี๋ยวกำลังจะเดินไปทำสังฆทานนะคะ จะบอกว่าในวัดที่นี่เงียบสงบมากเลยนะคะ ที่ได้ยินเสียงกลองเสียงประกาศงานบุญนี่จากวัดฝั่งนู้นนะแล้วแบบรู้สึกดีใจมากฉันฟังออกพูดเป็นภาษาลาวแต่ฉันฟังออกด้วยฉันอินเตอร์แล้วอะ กุฏิเก่าที่ท่านเคยอยู่
อ่า
และข้างในก็มีหุ่นขี้ผึ้งของหลวงปู่เทศจริงๆด้วยอ๋อ
เนี่ยนะ
อยู่ข้างในสำหรับพ่อ mission complete แล้วค่ะเพราะว่าคุณพ่อเนี่ยศรัทธาในหลวงปู่เทศมากเลยแล้วเคยมาไหว้ตอนที่ท่านยังมีชีวิตอยู่ด้วยนะคะได้กลับมาไหว้อีกครั้งหนึ่งในรอบหลายสิบปีพ่อได้มาไหว้ตะกี้พ่อ happy มากเลยค่ะดีใจอะลูกกตัญญูทำให้พ่อได้ happy ได้บุญ ได้ถวายสังฆทานที่วัดหินหมากเป้งเรียบร้อยแล้วค่ะแต่ว่าเราดันมีจุดที่อยากจะไปเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งที่นะคะใกล้ๆแถวนี้ค่ะ Let's go ถึงแล้วค่ะ จากวัดตะกี้นะคะขับมาอีกประมาณ 30 นาทีเท่านั้นค่ะซึ่งมันนอก plan ตอนแรกไม่ได้มีอยู่ใน plan นะคะแต่เราเห็นว่ามันอยู่ใกล้กับสถานที่ที่เคยปักหมุดเอาไว้ก็เลยแบบ <coughs> พ่อแม่แวะมากันเถอะไหนๆก็นานๆจะมาทีนะคะและที่นี่คือวัดถ้ำดินเพียงค่ะ บรรยากาศดีมากเลยค่ะอยู่ในป่าตะกี้ขับมานะคะก็สองข้างทางจะมีแบบเป็นต้นไม้เขียวชอุ่มแล้วก็มองไปทางฝั่งขวานะคะก็จะเป็นแม่น้ำโขงค่ะเพราะว่ามันจะเป็นเส้นทางที่เรียบริมแม่น้ำโขงค่ะบรรยากาศดีสุดๆเลยนะคะนี่แล้วระหว่างเดินในวัดนะก็จะมีเป็นคติธรรมนะให้เราได้อ่านเรื่อยๆชอบเวลามาวัดจะชอบอ่านอะไรอย่างนี้อย่างเช่นทำชั่วได้ดีมีที่ไหนทำดีได้ดีมีถมไปทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วหลักคำสอนพระพุทธศาสนาค่ะปิ๊งและจากทางเข้านะคะก็จะมีเป็นรูปปั้นพญานาค5เศียรนะคะอยู่สองข้างทางเต็มไปหมดเลยแล้วก็จะมีแบบผูกผ้ามาฟูล่านะอันนี้จะเป็นแบบว่ามีวิงวิงวับวับสีชมพูน่ารักมากเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นแผนผังภายในถ้ำดินเพียงนะคะก็เป็นวัดที่อยู่ในถ้ำเนาะหรือเป็นถ้ำที่มีวัดประมาณนี้แหละ ต้องมีไกด์นำทางแล้วมันเปียกใช่ไหม
เออ ใช่
ว้าวแสดงว่าเราต้องเตรียมตัวไม่พร้อมกว่านี้สิเหมือนแบบมันจะมาเดินป่าใช่ไหมแต่วันนี้เราผ่านมาเฉย
เข้ามาตั้ง8 จุดข้างใน
ๆอ๋อ8 จุดข้างใน
เป็นถ้ำตรงนั้นแผนที่เขามีแม่เขา
อ๋อเป็นถ้ำ แบบว่าไม่ใช่เดินลงไปไหว้ง่ายๆแต่ก็คือมันต้องแบบว่าลุยนิดนึง
เออ เออ
ดังนั้นผู้ใหญ่ที่มีปัญหาสุขภาพอาจจะไม่เหมาะ ตอนที่เรามาเนี่ยค่ะจะมีกองถ่ายอะไรสักอย่างมาด้วยคนถือกล้องแล้วก็มีเซตไฟด้วยแล้วโอเควันนี้จะค่อนข้างคนเยอะนิดนึงการลงไปมันไม่ได้ง่ายมันไม่เหมือนวัดในถ้ำที่แบบว่าเดินไปง่ายๆผู้สูงอายุก็เดินได้อันนี้ก็เลยอาจจะยังไม่ได้ลงวันนี้ละกันถือว่ามาไหว้ข้างนอกก่อนละกันนะคะ ไว้มาใหม่นะเวรย่อมระงับได้ด้วยการไม่จองเวรเวรทั้งปวงย่อมระงับได้ด้วยกำลังแห่งขันติคนจะเลวหรือดีก็อยู่ที่ความประพฤติ นอกจากจะไปดูถ้ำแล้วนะคะก็ได้ไปไหว้พระประธานมาแล้วค่ะซึ่งที่นี่นะคะชื่อที่คนเรียกกันติดปากคือวัดถ้ำเพียงดินแต่ว่าชื่อเต็มๆของเขาก็คือวัดถ้ำศรีมงคลนั่นเองค่ะเดี๋ยวเราจะกลับไปที่ที่เราจะไปดูบั้งไฟพญานาคกันค่ะที่อำเภอพลพิสัยพักแป๊บค่ะระหว่างทางนะคะหิวกาแฟพร้อมใจกันแวะนะคะนี่ร้านกาแฟริมแม่น้ำโขงว้าวตะกี้ถามเจ้าของร้านถามว่าแบบตรงเนี้ยมันริมโขงใช่ไหมเห็นบั้งไฟมั้งหรือเปล่าเขาก็บอกถ้าขึ้นก็เห็น แต่เขาก็บอกว่าเคยเห็นบ้างเหมือนกันเป็นลูกแบบชมพูขึ้นมานี่ก็คือจินตนาการไม่ออกอะไม่เคยเห็นว่ามันเป็นยังไงไงเขาก็บอกว่ามันจะขึ้นมาแบบเงียบๆไม่มีเสียงลอยขึ้นมาหวังว่าเราจะโชคดีเห็นสักลูกสองลูกเนาะแต่ถ้าโชคดีกว่านั้นก็ขอเป็น10เลยนะคะจะได้ถ่ายมาให้ทุกคนดูด้วยค่ะ บรรยากาศดีมาก เติมพลังเรียบร้อยค่ะไปต่อพี่หลังจากขับเลียบแม่น้ำโขงมาประมาณ2 ชั่วโมงนะคะตอนนี้เราก็ถึงจุดดูบั้งไฟของเราแล้วค่ะเราเลือกมากันที่วัดหลวงเจติยารามนะคะก็อำเภอพลพิสัยค่ะเรามีสังฆทานมาอีกแล้วค่ะก็ถ้าเป็นไปได้เดี๋ยวทำที่นี่นะคะแต่ว่าคนกำลังเริ่มมาเยอะแล้วค่ะเหมือนว่าที่นี่จะเป็นที่ดูที่ขึ้นชื่อด้วย ไปดูกันว่าจะถวายทันไหมแล้วก็จะได้นั่งดูที่ไหน มาวัดนี้ครั้งแรกนะคะเห็นว่ามีเป็นหอพระใสด้วยเป็นพระที่แบบขึ้นชื่อของที่นี่นะ ก็เห็นว่าวัดนี้เห็นทุกปีค่ะ มาถูกที่ Mission Complete ค่ะ ได้ถวายสังฆทานวัดที่2แล้วนะคะ แล้วก็เป็นวัดที่เราจะดูบั้งไฟด้วย ตื่นเต้นมากอะจะเป็นยังไงอะมีใครเคยเห็นปะสำหรับตำนานบั้งไฟพญานาคนี่นะคะ ก็เท่าที่อ่านมาก็เหมือนจะเป็นปรากฏการณ์ที่เหมือนเป็นลูกไฟ ลอยขึ้นมาจากแม่น้ำโขงนะคะ ในคืนวันออกพรรษา เท่ากับว่าปีนึงเนี่ยจะดูได้แค่ครั้งเดียวเท่านั้นค่ะ ก็นี่เกิดมายังไม่เคยดูนะ คุณพ่อคุณแม่ก็ไม่เคยดูนะคะ ก็เลยคิดว่าชีวิตนี้ต้องมาให้ได้สักครั้งหนึ่งก็เลยขับรถมาจากกรุงเทพเพื่อการนี้นี่แหละค่ะ ก็หวังว่าจะมีโอกาสได้เห็นหลายๆลูกนะคะ อุตส่าห์มาตั้งไกลนะคะ โอ้อย่างสวยอะมีพระยืนใหญ่ด้วย หันหน้าเข้าสู่แม่น้ำโขงนะย่ามียัดไตด้วย มีร้านค้าด้วยนะคะ เดี๋ยวไปดูกันว่ามีอะไรบ้าง ก่อนจะมืดนะคะ ไปสำรวจดีกว่าว่ามีร้านค้าอะไรบ้างนะคะ ได้กลิ่นปลาหมึกย่าง
โอ้พระจันทร์โอ้โห
ไหนพระจันทร์โอ
สวย
้ ตะกี้นี้เห็นแล้วประมาณ 2-3 ลูกค่ะ คือเราไม่เห็นเองแต่ว่าพอได้ยินเสียงคนเฮปุ๊บเราก็มองตามแล้วก็เห็นทันจริงๆ แต่ว่ากล้องมือถือมันไม่สามารถถ่ายได้นะคะ อยากให้ทุกคนได้เห็นมากเลยเป็นลูกไฟขึ้นมาจริงๆค่ะ ระหว่างนั่งชมนะคะ ก็จะมีเรือไฟไหลมาเรื่อยๆค่ะ เขาน่าจะแบบว่าไปรวมกันที่งานอีเวนต์ตรงนู้นนะคะ อยู่ล่องไปตามแม่น้ำเนี่ยค่ะ ตื่นเต้นมากเลยอ่ะ คืออารมณ์คล้ายๆดูดอกไม้ไฟแหละ แต่ว่าไม่รู้จะขึ้นมาเมื่อไหร่อะค่ะ ก็เป็นประสบการณ์การมาเฝ้าดูบั้งไฟพญานาคครั้งแรกในชีวิตนะคะ ดูอยู่ประมาณ 2 ชั่วโมงกว่า ก็ได้เห็นแสงที่คิดว่าน่าจะใช่อยู่ประมาณเกือบ10 ครั้งเลยนะคะ แต่ว่าจังหวะของเราแบบเรายังเป็นมือใหม่เนาะ แล้วด้วยคุณภาพของมือถือที่เราใช้มันอาจจะแบบว่าทำให้ไม่สามารถจับภาพได้เนาะ จริงๆคือต้องใช้กล้องแบบที่แบบดีๆเลยอะ แล้วมันนิ่งมากๆถึงจะถ่ายได้นะคะ รู้สึกว่ามันไม่เหมือนกับแสงอื่นๆ ซึ่งแบบในเวลาเดียวกันเนี่ยมันมีทั้งโคมลอย เหมือนมีพลุ มีจุดพลุด้วยทั้งจากทางฝั่งลาวด้วย แล้วก็จากฝั่งอีเวนต์นะคะ มันมีที่เวทีนาคาหลายที่เลย ถือว่าเป็นอีกหนึ่งประสบการณ์นะคะ ที่ได้มาที่หนองคายนะ ได้ยินมานาน นี่เป็นครั้งแรกที่ได้มานะคะ พิเศษกว่านั้นคือไม่ใช่ครั้งแรกตัวเองนะ ครั้งแรกของพ่อแม่ด้วย คุณพ่อคุณแม่มาก็รู้สึก complete แล้วนะคะนะครั้งหนึ่งในชีวิตนะคะ มีประสบการณ์ร่วมกัน เดี๋ยวยังไงถ้าได้กลับมาอีกนะคะ จะอัปเกรดอุปกรณ์ค่ะ ให้ถ่ายได้ดีให้ชัดๆเลยค่ะ เพราะว่าเห็นว่าขึ้นทุกปีเลยนะจ๊ะ คืนวันออกพรรษาจ้า โอไฮโอโกไซมัสพักผ่อนสดชื่นสดใสแล้วนะคะ หลังจากที่เมื่อคืนไปนั่งลุ้นดูบั้งไฟมาค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะออกเดินทางจากโรงแรมที่จังหวัดอุดรธานีนะคะ ลงใต้ค่ะ ก็จะแวะเที่ยวแวะกินไปเรื่อยๆค่ะ ก็เดี๋ยวยังมีที่เที่ยวอีกเยอะเลย ไปต่อกันเลยจ้า
เอาวันนี้นะ
เอาใหม่ๆนะ
แกะดูก็ได้ค่ะ
<laughs> ได้ข้าวหลามแล้วเนี่ยไม่ได้กินข้าวหลามนานมากในรอบหลายปี ก็หนบๆดีนะ หอมกลิ่นกะทิ ได้พักผ่อนสักทีค่ะ หลังจากที่วันนี้นะคะ ขับรถยาวนานมากเลย ก็ตอนนี้อยู่ที่โคราชเรียบร้อยแล้วนะคะ เข้าพักที่โรงแรมแล้ว โรงแรมน่ารักมากเลย ดูมีความเป็นไทยๆ แต่ก็ดูทันสมัยด้วยนะคะ นี่หม้อห้อมนะ นี่หมอนสามเหลี่ยมนะ นี่แล้วดูห้องสิ น่ารักมากเลย ก็พรุ่งนี้ค่อยไปเที่ยวกันต่อนะคะ จะไปไหว้ย่าโมด้วยค่ะ มาโคราชห้ามพลาดเลย โอไฮโอโกไซมาสวัสดีจากเมืองโคราชนะคะ แน่นอนค่ะว่ามาถึงที่นี่นะคะ ก็ต้องมาสวัสดีทักทายนะคะย่าโมกันก่อนเลยค่ะ สำหรับอนุสาวรีย์ท้าวสุรนารีหรือว่าย่าโมเนี่ยนะคะ ก็ทุกครั้งที่เรามาโคราชเนี่ยก็ต้องมาแวะไหว้สวัสดีท่านก่อนเลยนะคะ เพราะว่าท่านเนี่ยถือว่าเป็นวีรสตรีของเมืองโคราชเลยนะคะอ่ะเล่าแบบง่ายๆภาษาชาวบ้านนะคะ ก็คือเหมือนท่านเป็นภรรยาของเจ้าเมืองในสมัยก่อน แล้วทีนี้มีกบฏมาตีเมือง ท่านก็เลยยกทัพนะคะนำชาวบ้านเนี่ยสู้จนชนะเลยทั้งนั้นที่เป็นผู้หญิงเก่งมากเลยค่ะ ก็เลยมาไหว้ท่านนะคะ อยากจะเป็นผู้หญิงเก่งบ้างค่ะเย้ และด้านหลังนี้นะคะ คือประตูชุมพลค่ะ เป็นประตูเมืองของเก่าของแท้เลยตั้งแต่สมัยอยุธยานะคะ ว่ากันว่าตอนที่จะไปออกรบเนี่ยลอดผ่านประตูนี้นะคะ แล้วจะชนะศึกเย่เอาฤกษ์เอาชัยนั่นเองนะคะ ได้ยินมาอีกอย่างหนึ่งก็คือ ถ้าเกิดว่าคนโสดเนี่ยมาเดินลอดที่นี่แล้วจะได้คู่ครองเป็นคนโคราช ใครอยากลองก็มาดูกันได้นะจ๊ะ สักหน่อย รวยรวย มาโคราชทีไรนะคะ ก็ต้องแวะตลาดเซฟวันค่ะ เป็นตลาดที่ใหญ่และกว้างมาก อารมณ์คล้ายๆจตุจักรของบ้านเราอ่ะมันกว้างแล้วมันมีทุกอย่างเลยอ่ะ รวมทุกอย่างไว้ที่นี่เลย เหมือนจะเปิดกลางคืนนะคะ ก่อนที่เราจะ move ไปขอแวะมาเดินแป๊บนึงมาเช็คอินแป๊บนึงเนาะนี่ไม่ได้มาในรอบ 3 ปี วันนี้ได้มาแวะตอนกลางวันนะคะ ร้านยังไม่ค่อยเปิดเท่าไหร่ ไม่เป็นไร เดี๋ยวไว้คราวหน้ามาใหม่นะจ๊ะ อ๋อมีคลิปเก่าที่เคยถ่ายที่โคราชเมื่อช่วงประมาณ 2-3 ปีที่แล้ว มีเดินเซฟวันด้วยนะคะ ถ้าใครอยากรู้บรรยากาศ ตอนนั้นเป็นยังไงก็เข้าไปดูย้อนในช่องเรโกะได้นะจ๊ะ ขับขึ้นมาบนเขายายเที่ยงค่ะ ก็จะเป็นจุดชมวิวที่มีกังหันลมสวยๆเนาะก็เวลาที่ใครขับมาโคราชเนี่ยก็จะผ่าน แล้วก็เห็นว่าบนภูเขาจะมีเป็นกังหันลมสวยๆซึ่งคือที่นี่แหละ นี่เป็นครั้งแรกที่เราได้ขึ้นมาเลยค่ะ อากาศเย็นสบายมากเลยอะคือข้างล่างประมาณ 30 องศาใช่ป่ะแต่พอขึ้นมานะ 25 เอง เย็นสบายมาก ตอนนี้เราก็ขึ้นมาบนเขาแล้วค่ะ ที่ตรงนี้เรียกว่าเขายายเที่ยงค่ะ เราขึ้นมาข้างบนแล้วนะคะ ซึ่งก็จะเป็นอ่างเก็บน้ำใช่ไหมแล้วก็มีกังหันลม ขอบอกว่าอากาศดีมากเลย ลมเย็นสบาย ประมาณ 25 องศาเท่านั้นเองค่ะอุ้ยสดชื่นมากเลยอะ พอขับรถขึ้นมาจอดชมวิวแล้วนะคะ ก็ยังมีกิจกรรมให้ทำเยอะแยะเลย เห็นว่ามีเช่าจักรยาน เช่ารถกอล์ฟนะคะ แล้วก็จะมีสองแถวนำเที่ยวด้วย ถ้าเกิดว่าอยากจะแบบว่ามีเวลาวนดูรอบๆนะคะ โอ้แต่อากาศดีจริงๆนะ อยากให้ทุกคนได้ลองมาเลยค่ะ นี่มาเป็นครั้งแรกแล้วแบบประทับใจมากเลยอะ สำหรับทริปนี้นะคะ ถือได้ว่าเป็นครั้งแรกเลยที่เราได้ขับรถระยะทางไกลขนาดนี้นะ คือจากกรุงเทพแล้วก็ขึ้นไปถึงหนองคาย ระหว่างทางมีพักหนึ่งคืนด้วยแหละ คือไม่ได้ยิงยาวรวดเดียวนะคะ แต่ว่าเป็นครั้งแรกในชีวิตการขับรถเลย ที่ได้ขับไกลขนาดนี้รู้สึกว่าแบบพอเราทำได้แล้วก็ดีใจมากๆเลย มันเหมือนเป็นการเปิดทางอะว่าแบบหลังจากเนี้ยเราจะได้เปิดโลกกว้างและไปไหนได้อีกด้วยการขับรถของเราเองนะคะ เย้ แล้วก็เป้าหมายแรกเลยที่เริ่มต้นมาทริปนี้นะคะ ก็คืออยากจะลองไปดูบั้งไฟพญานาคนะคะ ที่เป็นปรากฏการณ์เกิดขึ้นทุกปีนะคะ ในคืนวันออกพรรษาที่ภาคอีสานโดยเฉพาะจังหวัดหนองคายและบึงกาฬนั่นเองนะคะ แล้วก็เห็นว่าคุณพ่อคุณแม่เนี่ยคือแบบเป็นสูงอายุแล้วแต่ยังไม่เคยมาไม่เคยเห็นเลย ก็เลยคิดว่าถ้าไม่ไปตอนนี้ไม่ไปปีนี้แล้วจะไปปีไหนอะพ่อแม่เราแก่ขึ้นทุกปี ปีหน้าเขาอาจจะแบบเดินไม่ไหวแล้วก็ได้ก็เลยรีบขับรถพามาปีนี้แหละณจังหวะที่เรายังพร้อมอยู่ยังโอเคอยู่นะคะ ซึ่งแบบส่วนตัวรู้แหละว่าหลายคนคิดว่าไม่ใช่เรื่องที่จริง อาจจะมีคนคิดแบบนี้เหมือนกันว่าแบบหรือว่าไม่เชื่อสำหรับตัวเราเนี่ยคิดว่าอะไรที่เราไม่รู้ detail จริงๆเนี่ยไม่เชื่ออย่าลบหลู่อยากจะไปเห็นด้วยตาตัวเองก็ต้องไป ทีนี้เราจะไม่ขอบอกแล้วกันว่ามันเป็นเรื่องจริงไม่จริงเพราะตัวเองก็ไม่รู้ แค่อยากจะไปดูไปเห็น แล้วก็ทำคอนเทนต์มาให้ทุกคนที่ไม่มีโอกาสได้มาอย่างเราได้เห็นด้วยนะคะ ฝากไว้แค่นี้แล้วกันเนาะ เพราะว่าคอนเซปต์เราเนี่ย ถึงแม้ว่าจะชอบไปวัดชอบไปศาลเจ้าดูอะไรที่เป็นประวัติศาสตร์ ถ้าใครสังเกตนะ เราไม่เคยบอกให้ใครเชื่อตามเรา หรือให้ไปขอให้ไปไหว้อะไรตามเราเลย เราแค่เหมือนไปเปิดโลกของเราแล้วเราเอามาบอกต่อทุกคนว่าแบบเฮ้ยเราไปเห็นอย่างนี้มานะ แค่นั้นพอ แต่จะตีความยังไงจะทำยังไงต่อมันแล้วแต่ทุกคนเลยค่ะ ก็ดังนั้นถือว่าเป็นการเปิดประสบการณ์ไปด้วยกันละกันเนาะ ไม่ได้บอกให้เชื่อไม่เชื่อ มีจริงไม่มีจริง เรโกะไม่พูดนะคะ ไม่ฟันธง ก็ยังไงลองไปคิดตามที่ตัวเองอยากจะคิดแล้วกันนะคะ เฮ้แล้วถ้ามีโอกาสก็ลองหาโอกาสมาด้วยตัวเองดูนะคะ นี่รถกอล์ฟจ้ามาเดี๋ยวได้ขับรถกอล์ฟเที่ยวแล้วนะคะ ว่าแต่วิวดีมากเลยค่ะ คืออยู่บนที่สูงไงมองไปก็จะเห็นเป็นเมือง แล้วก็มีเป็นกังหันลม เยอะมาก มีเป็น10เลยนะคะ และนี่คือ Road Trip ขับรถเที่ยวอีสานช่วงออกพรรษาของเรโกะนะคะ ไปหาที่ชอบที่ชอบ ได้เจอหลายที่เลยนะคะ ได้ทำบุญด้วย แล้วก็ได้ดูงานเทศกาลที่ปีหนึ่งมีหนเดียวด้วยนะคะ รู้สึกแบบว่า ดีมากเลยที่ลงทุนขับรถมานะคะ 600 กิโลเมตรนะคะ จากกรุงเทพขึ้นมาที่หนองคายค่ะ ก็หวังว่าทุกคนจะได้เปิดหูเปิดตาไปด้วยกันนะคะ แล้วคลิปถัดๆไปก็จะพาไปเที่ยวกันอีกนะคะ จะเป็นในไทยหรือว่าเป็นญี่ปุ่นหรือเป็นที่ไหนก็รอติดตามกันนะคะ สุดท้ายนี้ค่ะ ฝากติดตามช่องทางทุกช่องทางด้วยนะคะโซเชียล Instagram Facebook อัปเดตแทบทุกวันเลยนะคะ แล้วก็มี YouTube มีบล็อกด้วยนะคะ ทุกอย่างเลยฝากกดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ มาตาสกิโนโดกะเดสวัสดีค่ะ